สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมาดูเจ้า LG นะครับ อาการก็คือขึ้น PE นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว pressure นะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไฟจ่ายมาแล้วนะครับ แต่ pressure ไม่ทำงานนะครับ หรือว่าแผงวงจรมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้น PE ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัววาล์ว ปิดเปิดน้ำนะครับนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มัน <coughs> มันไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็คืออาการของเจ้าเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับจริงๆแล้วผมเคยซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมจึงรู้อาการว่า เอ่อครั้งที่แล้วนะครับ เป็นหนูกัดสายขาดนะครับ เพราะว่า pressure ไม่เสียนะครับตัวนี้ก็ ลองซ่อมอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรากฏ ว่าขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเรากดสตาร์ทแล้วครับ แล้วก็น้ำมันไม่เปิดนะครับ เครื่องมันก็เลยขึ้นนะครับ ทุกปุ่มกดใช้ได้หมดนะครับ แต่เริ่มสตาร์ท เครื่องไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ตัววัดระดับน้ำไม่เสียนะครับ แต่กลายเป็นว่าหนูกัดสายขาดนะครับ ง่ายมากเนาะก็วิธีการต่อสายนะครับ แล้วก็ พัน เทปกาวนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ เพื่อนๆทำก็อย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ ถอดปลั๊ก เครื่องซักผ้าออกทุกครั้งนะครับ ครับสาเหตุก็คือหนูกัดสายขาดเท่านั้นเองนะครับนะครับ ขึ้น PE นะครับ ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ นั่นก็คือ ครับเพื่อนๆครับต่อสายเสร็จแล้วก็กดสตาร์ทดูนะครับปรากฏว่า เครื่องก็ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วน้ำก็เปิดปกตินะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขึ้น PE นะครับสำหรับ LG นะครับ ก็ pressure ดีนะครับ แต่สายขาดนะครับ ก็ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับ แล้วกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีช่างตัดผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ จุบกะสวัสดีครับ